โอเค
นะครับ หลังจะมีข้างละสองเส้นนะครับ เราเส้นแรกเรากดชิดกระดูกนะฮะ เส้นนี้เขาจะเรียกเส้นอิทาซ้ายปิงคลาขวานะครับ นะถ้าที่เรากดใช้ใช้นวดเนี่ยนะฮะ ก็จะตั้งขาข้างข้างขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นวดขึ้นไปนะครับ ชิดกระดูกนะครับ เสร็จแล้วก็ลงมานะครับ เส้นที่สองนะครับ เราจะนวดในแนวกล้ามเนื้อนะครับ ขึ้นไป นะฮะ เสร็จแล้วเราก็มานวดสะบักซ้ายนะครับโดยการไขว้แขนมาข้างหลัง นะครับ เอาเข่าด้านนี้ล็อกเอาไว้นะครับ มือที่อยู่ข้างนอกนะครับ จับไหล่ไว้ มือข้างที่เหลือนะครับ สี่นิ้วประคองไว้ตรงข้างตรงข้างคอนะฮะ ใช้นิ้วโป้งกด รอบสะบัก นะฮะ เสร็จแล้วกดขอบสะบักนะครับ สะบักจะเป็นกระดูกที่กดได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอามือขึ้น ตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ มือข้างนี้เอื้อมนะอ้อมไปจับข้อศอกนะฮะ แล้วศอกตรงนี้นะครับ วางไว้บนไหล่นะครับ กดใช้มือข้างที่เหลือนะครับ กดตรงปีกสะบัก นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาทำอีกข้างหนึ่งนะครับ นะ นะครับทำเหมือนข้างซ้ายเมื่อกี้นะฮะ นะครับ เสร็จแล้วกดขอบสะบัก นะครับ นะครับเสร็จแล้วก็ทำเหมือนในข้างเมื่อกี้นะครับใช้มือ นะฮะจับข้อศอกไว้อย่างนี้นะครับลักษณะนี้แล้วก็เอาศอกวางไว้บนบ่าหนึ่งนะครับ กด ใช้มือข้างที่เหลือกดตรงปีกสะบัก นะครับ นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ใช้มือนะครับดันศีรษะมาอย่างนี้นะครับ มือจับไปอย่างนี้นะครับ ศอกนะฮะ เอาศอกวางไว้บนบ่าและอีกข้างหนึ่งนะครับ ดันศีรษะเขาออกไปข้างๆนะครับ เป็นการยืดคอนะฮะ เสร็จแล้วทำอีกข้างหนึ่งนะครับ เหมือนกัน เสร็จแล้วยืนขึ้นนะครับ นวดบ่าหนึ่งนะครับ นะฮะ นวดบ่าหนึ่งนะครับ จนมาถึง โค้งคอนะฮะ เสร็จแล้วให้เขาหันศีรษะไปข้างขวานะครับ หันศีรษะข้างขวา นะครับ หันให้สุดเลยนะฮะ มันจะรู้สึกตึงขึ้นนะครับ ตึงไหม นะครับแล้วก็นวดกลับ เสร็จแล้วนะครับเอานิ้วมือคว่ำลงนะฮะ นวดเส้นนี้นวดนวดแนวบ่าสองนะครับ แนวบ่าสองมันจะอยู่เหนือสะบักนะครับ แล้วก็มานวดข้างขวานะครับ นะฮะ ก็นวดแบบแนวบ่าสองนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนั่งลงนะครับ เราก็นวดคอด้านซ้ายนะครับ โดยการนั่งลงนะครับ อย่างนี้นะฮะ นวดเส้นนี้นะครับ เส้นนี้จะเรียกเส้นว่าเส้นจันทบุสังนะครับ ตรงแนวที่อยู่ใต้ใบหูนะครับ เราก็นวดเส้นที่สองนะครับ เส้นนี้มันจะอยู่ตรง มุมผมนะฮะ ขนานกับมุมผมลงมานะครับ เส้นนี้เรียกว่าเส้นกาลธารีนะครับ กด มือหนึ่งประคองไว้ที่ หน้าผากก็ได้นะครับ หรือว่าจะประคองไว้ที่ไหล่ก็ได้นะครับ นะเส้นที่สามจิตกระดูกนะฮะด้านซ้ายนะครับ เส้นนี้เรียกว่าอิทานะครับ นะฮะ นะครับเสร็จแล้วเราก็นวดคอข้างหนึ่งฮะ นะ ข้างนี้นะครับ นะ เส้นข้างนี้นะอยู่ตรงข้ามกับเส้นจันทบุสังเรียกว่าเส้นรุชัมนะฮะอยู่ใต้ใบหูนะครับ ลงมาถึงโค้งคอนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นนี้อยู่ตรงมุมผมพอดีนะฮะขนานกับมุมผมลงมานะครับ เส้นนี้เรียกว่ากาลธารีนะครับ นะครับแล้วก็เส้นนวดเส้นที่กระดูกขวานะครับ เส้นนี้เรียกว่าเส้นปิงคลานะครับ นะฮะ เสร็จแล้ววอร์มนิดนึงนะครับ ในกรณีที่เราไม่ไม่ไม่มีแรงนวดนะฮะ เราใช้วิธีนี้นะครับจะเพิ่มน้ำหนักได้ได้ได้มากขึ้นนะครับโดยการ ให้เขาก้มคอลงไปให้ตึงนะครับ เสร็จแล้วเราใช้สองนิ้วนะครับ ทับกันอย่างนี้นะครับสี่นิ้วสี่นิ้วในแต่ละข้างนะครับประคองไว้อย่างนี้นะครับ ใช้นิ้วโป้งกดนะครับ แนวข้างคอนะครับ หรือเส้นจันทปุสังนะครับ มันจะเพิ่มน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ เป็นไง รู้สึก
ก็ ชาขึ้นแย่
ปวดใช่ไหม นะ เสร็จแล้วนะครับเราก็กดเส้นที่สองนะครับเส้นนี้เรียกว่ากาลทารีนะครับ นะฮะเส้นที่สามนะชิดกระดูกคอนะครับ เรียกว่าเส้นอิทานะครับ จะรู้สึกว่าตึงมากกว่า เดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำข้างขวาเหมือนกันนะครับ แนวข้างขวานะครับเส้นนี้เรียกว่ารุชัมนะครับอยู่ตรงข้ามกับจันทภูสังนะครับใช้นิ้วโป้งกดนะครับ เสร็จแล้วกดเส้นนี้นะครับเส้นกาลทลีนะครับตรงมุมผมนะฮะ นะฮะ เส้นสุดท้ายนะครับด้านขวานะครับเรียกว่าปิงคลานะครับอยู่ตรงข้ามกับอิทานะครับ กดชิดกระดูกนะครับ นะครับเสร็จแล้วก็วอร์มนะฮะ สุดท้ายนะครับกดกำด้นนะครับสามจุด นะครับใช้นิ้วโป้งครับ กด ฐานกะโหลกขอบกะโหลกนะครับ ใต้ท้ายทอยนะฮะ แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ นะจุดละสามครั้งนะครับ โอเค จบ